วิธีการนะคะสังเกตว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าที่เข้ามาจีบคุณนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะ โปรไฟล์จะหล่อ จะดูดี แต่เขาจะไม่โพสต์อะไรเยอะ บางคนเนี่ยอาจจะมีแค่ สองสาม ภาพ บางคนเนี่ยอาจจะมีประมาณสัก สิบ ภาพ แต่ไม่ค่อยโพสต์อะไรเยอะอะ แล้วก็จะโชว์แต่ความหล่อ แล้วก็โชว์รถเบนซ์ โชว์อะไรที่มันดูดูดีนะคะ แล้วก็เขาก็จะมาทักทายคุณทางเฟซก่อน เมื่อคุยทางเฟซสักพักหนึ่งอ่ะเขาจะมาขอ add ไลน์คุยทางไลน์มันอาจจะทำพวกธุรกรรมเกี่ยวกับการกดลงกดลิงก์อะไรมันมันจะง่ายกว่าทางเฟซไงเพราะว่าอย่างลิงก์ต่างๆเนี่ยทางเฟซเนี่ยมันจะกดยุ่งยากอะแต่ทางไลน์เนี่ยมันจะง่ายจากประสบการณ์ตัวเองที่ใช้ลิงก์ผ่านเฟซกับทางไลน์นะคะ อันนี้ข้าเจ้าก็เดาว่าอย่างนั้น เพราะสักพักหนึ่งเขาจะมาขอ add ไลน์คุณเขาก็บอกว่าเออคุยกันทางไลน์เนี่ยสะดวกกว่านะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็น Google Translate ถ้าเป็นต่างชาติอะมันจะเป็น โอ้เธออย่างงู้นเธออย่างนี้ฉัน fall in love เธอเธอเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มันจะเป็นภาษาแปลจาก Google ไง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็บล็อกได้เลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นมิจฉาชีพนะคะ แล้ววิธีการสังเกตอีกอันหนึ่งคือเอารูปอะค่ะ อย่างของข้าเจ้าเนี่ยแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ไป search ใน Google ก็จะรู้ว่า อ๋อเขาเอารูปของใครมาเป็นโปรไฟล์นะคะ มันจะ search เจอ แต่บางคน search ไม่เจอ อาจจะเป็น new normal อาจจะเป็นมิจฉาชีพเด็กใหม่ที่เพิ่งมาทำก็เลยยังไม่มี record ใน Google เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาตัวเองเหมือนกัน จากประสบการณ์ของข้าเจ้าเนี่ยข้าเจ้าอยู่กับมิจฉาชีพน่าจะเกิน สิบห้า ปี เนื่องจากข้าเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตอะค่ะในการหาลูกค้าประกันตั้งแต่เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วในวันที่คนอื่นเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะข้าเจ้าก็ใช้อินเทอร์เน็ตออนไลน์ในการหาลูกค้าเนื่องจากเป็นคนไม่ชอบเจอคนไม่ชอบพบปะผู้คนนะคะ ก็เลยต้องใช้ออนไลน์ในการหานะคะ ก็จะเจอประสบการณ์พวกมิจฉาชีพอะค่ะทางออนไลน์หลอกเยอะแต่สมัยก่อนมันไม่มีไลน์ไม่มี Facebook ไงหลอกยังไงมันก็แค่แชท Messenger หรือว่าทาง Yahoo ไฮไฟ แล้วก็ทางอีเมล มันก็จะไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนสมัยนี้เนาะเพราะสมัยนี้มันแบบแชทคุยกันได้ on time แล้วก็สามารถทำให้คุณเชื่อด้วยการแบบว่า วิดีโอคอลกับคุณหน้าเป็นๆเลยนะคะ เป็นอย่างนั้น เขาจะเลือกผู้หญิงที่สูงอายุแล้วก็โสดนะคะ เพราะผู้หญิงเหล่านี้เขาจะรู้ว่าเออมันเหงาแล้วก็มันมีเงินเก็บแล้วก็มันต้องการผู้ชายที่ perfect เขาก็จะทำตัวแบบว่าเออหล่อรวยอ่ะเออแล้วก็ให้ความหวังให้อะไรให้ความอบอุ่นกับเราเพราะว่าเขารู้ว่าผู้หญิงเหล่านี้มันเหงามันต้องการแฟนต้องการคู่ชีวิตต้องการคนรู้ใจนะคะเขาก็จะเป็นทุกอย่างที่เราเป็นรับทุกอย่างที่เราเป็นได้อย่างเงี้ยเอ่อคอยคุยกับเราเคียงข้างเราอย่างเมื่อคืนเนี่ยเขาเจ้านั่งรถไฟไทยใช่ไหมคะแล้วรถมันเสีย สามสี่ ชั่วโมงก็ได้เหล่ามิจฉาชีพนี่แหละค่ะทั้งไทยทั้งต่างชาติเนี่ยเออเป็นเพื่อนคุย เรา <laughs> เราอยู่บนรถไฟอ่ะเราก็ไม่มีเราก็มันก็แบบว่าเบื่อเนาะ สามสี่ ชั่วโมงอะค่ะเอาคนนี้ไม่ตอบ <laughs> แล้วก็คุยกับคนนั้นบ่นไงเหมือนมีที่ให้เราบ่นนะรถไฟไม่เสร็จสักทีเอาแชทคุยภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้างเออแล้วก็มีแบบมิจฉาชีพโทรมาคุยด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเออแก้ง่อมแก้เหงาได้เช่นกันนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะหลอกให้คุณแบบว่าสมัครลิงก์นู่นลิงก์นี่คุณอย่าสมัครนะคะเพราะว่าทุกอย่างคุณสามารถ search ได้จาก App Store อย่าง iPhone iPad เนี่ยมันจะการันกรองให้คุณไงถ้าเป็นแอปที่มันไม่ถูกกฎหมายมันจะไม่มีนะคะดังนั้นเขาจะให้โหลดคุณอะไรคุณก็อย่าไปกดลิงก์อย่าไปอะไรนะคะเออก็เตือนไว้นะคะ